ตรงนี้เสียบเสียบเสียบ ถ้ารูเล็กเราก็เอามาแทรกตรงนี้นะคะ แทรกระหว่างนี้เอาดอกพุดสีขาวก็เอาดอกไม้มา ประดับตรงนี้เสียบเสียบเสียบ ถ้ารูเล็กเราก็เอามาแทรกตรงนี้นะคะ แทรกระหว่างนี้เอาดอกพุดสีขาวและให้รู้ว่า พอใจใจมันนี่มันนี่ทำเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ่าถึงวันพระแล้วนะ เอาดอกพุดสีขาวมามาแทรก แล้วก็เอาขึ้นถวายพระให้เรียบร้อย นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีสี่แถวหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะก็จะครบ เชื่อว่าทำแล้ว สบายใจแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ฮะ สามเหลี่ยม และให้รู้ว่า พอใจใจมันนี่มันนี่ทำเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ่าถึงวันพระแล้วนะ เป็นขันหมากเบงโบราณหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะทำเป็น อ่าอยากเอามานำเสนอ เสาหนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยในวันพระ สุขกายสบายใจทุกทุกคนนะคะ หายโรคหายภัยร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ เริ่มเลยค่ะ อ่าสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้น สามเหลี่ยม สี่มุมแล้วก็มีเสาเล็กอีกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาม้วนข้างล่าง เอาดอกพุดสีขาวมามาแทรก แล้วก็เอาขึ้นถวายพระให้เรียบร้อย นะคะ เป็นขันหมากเบงโบราณหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะทำเป็น อ่าอยากเอามานำเสนอเสาหนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะ ฮะ และให้รู้ว่า พอใจใจมันนี่มันนี่ทำเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ่าถึงวันพระแล้วนะ เริ่มเลยค่ะ ก็เอาดอกไม้มา ประดับตรงนี้เสียบเสียบเสียบ ถ้ารูเล็กเราก็เอามาแทรกตรงนี้นะคะ แทรกระหว่างนี้เอาดอกพุดสีขาว สามเหลี่ยม อ่าสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้น ทำขันหมากเบงอีกแล้วค่ะอันนี้เป็นกรณี การทำขันหมากเบงนะคะในในทุกวันพระเนาะ ก็จะมีหลายๆคลิป ที่ ทำเอาดอกพุดสีขาวมามาแทรก แล้วก็เอาขึ้นถวายพระให้เรียบร้อย นะคะ ให้ดูเป็นการถวาย พระเนื่องในวันพระนะคะ จะเป็น ไปลองทำกันดู มีวิธีทำให้ในคลิปที่ผ่านมานะคะอันนี้ทำได้ให้รู้ว่า พอใจใจมันนี่มันนี่ทำเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ่าถึงวันพระแล้วนะ เสร็จ ขันหมากเบงเราเสร็จพร้อมนำถวายพระ อ่าก่อนที่จะนำถวายพระเราก็ เริ่มเลยค่ะ เสร็จ ขันหมากเบงเราเสร็จพร้อมนำถวายพระ อ่าก่อนที่จะนำถวายพระเราก็ ฮะ เรื่อย ให้ได้แบบนี้เลย เรียงสวยๆ ขันหมากเบงนะคะก็จะนับเอาดอกไม้มา ประดับตรงนี้เสียบเสียบเสียบ ถ้ารูเล็กเราก็เอามาแทรกตรงนี้นะคะ แทรกระหว่างนี้เอาดอกพุดสีขาวมีพิเศษ นะคะ มาเริ่มกันเลย กล้วย การทำขันหมากเบงนะคะในในทุกวันพระเนาะ ก็จะมีหลายๆคลิป ที่ ทำเชื่อว่าทำแล้ว สบายใจแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ไปลองทำดูนะคะ เป็นขันหมากเบงโบราณหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะทำเป็น อ่าอยากเอามานำเสนอ มีพิเศษ นะคะ มาเริ่มกันเลย กล้วย สี่มุมแล้วก็มีเสาเล็กอีกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาม้วนข้างล่าง อ่าสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือเชื่อว่าทำแล้ว สบายใจแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ สี่มุมแล้วก็มีเสาเล็กอีกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาม้วนข้างล่างเสาหนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อย ไปลองทำกันดู มีวิธีทำให้ในคลิปที่ผ่านมานะคะอันนี้ทำเป็นฐานเพื่อเก็บรายละเอียดความเรียบร้อย ปิดบังสิ่งที่อาจจะไม่สวยแบบนี้ค่ะก็จะเป็นอันว่า ทำขันหมากเบงอีกแล้วค่ะอันนี้เป็นกรณีการทำขันหมากเบงนะคะในในทุกวันพระเนาะ ก็จะมีหลายๆคลิป ที่ ทำมีพิเศษ นะคะ มาเริ่มกันเลย กล้วย เป็นขันหมากเบงโบราณหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะทำเป็น อ่าอยากเอามานำเสนอเสาหนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อย เป็นขันหมากเบงโบราณหลายๆคนก็ทำเป็นนะคะทำเป็น อ่าอยากเอามานำเสนอ การทำขันหมากเบงนะคะในในทุกวันพระเนาะ ก็จะมีหลายๆคลิป ที่ ทำ ก็เอาดอกไม้มา ประดับตรงนี้เสียบเสียบเสียบ ถ้ารูเล็ก